ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สถิติใหม่สโมสร เชลซีตกลงซีลฮาแวร์ตซ์เรียบร้อย เชลซีได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวไค ฮาแวร์ทซ์กองกลางดาวรุ่งคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเรียบร้อย ที่ค่าตัวเบื้องต้น 72 ล้านปอนด์ตามรายงานจากเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำเมืองผู้ดี เมื่อวันจันทร์ที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ค่าตัวของสตาร์ทีมชาติเยอรมนีวัย 21 ปี จะมีโบนัสบวกเพิ่มอีก 18 ล้านปอนด์ซึ่งขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นด้วย โดยการมาของฮาแวร์ทซ์จะทำให้ช่วงซัมเมอร์นี้สิงห์บลูใช้เงินเสริมทัพไปแล้วมากกว่า 200 ล้านปอนด์ สำหรับค่าตัวของฮาแวร์ทซ์ถือเป็นสถิติใหม่ของสโมสร ซึ่งทุบสถิติเดิม 71.6 ล้านปอนด์ ของเกป้าอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชที่ย้ายมาจากแอตเลติกบิลเบาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2018 ทั้งนี้คาดว่าฮาแวร์ทซ์จะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นเวลา 5 ปี พร้อมรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป ช่วงนี้ตลาดซื้อขายนักเตะเริ่มทวีความเข้มข้น เพราะล่าสุดมีหลายดีลเลยทีเดียวที่ใกล้ได้บทสรุป แถมส่วนใหญ่เป็นดีลที่กำลังถูกจับตามองด้วย ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของไค ฮาแวร์ทซ์ ดอนนี่ ฟานเดอเบก ดานนี่ เซมายอส รวมถึงฮาเมส โรดริเกส ขณะที่ลิเวอร์พูลมีข่าวที่ทำให้สาวกเดอะคอปไม่ค่อยสบายใจนัก ส่วนบาร์เซโลนาก็มีแต่เรื่องแย่ๆ เพราะล่าสุดมีแข้งดังอีก2รายที่จ่ออำลาถิ่นคัมป์นู แต่จะเป็นใครบ้างนั้นเรามาหาคำตอบกัน Official อาร์เซนอลประกาศยกเลิกสัญญากับเฮนริก มาคีทยานกองกลางจอมเทคนิคเรียบร้อย เพื่อเปิดทางให้ดาวเตะทีมชาติอาร์เมเนียวัย 31 ปี ย้ายซบ RS โรม่าแบบถาวร Official เรอัลเบติสจัดการคว้าตัวเคลาดิโอบราโวผู้รักษาประตูจอมเก่าทีมชาติชิลีมาร่วมก๊วนแบบไร้ค่าตัว ภายใต้สัญญา 1 ปี หลังจากที่อดีตนายด่านบาร์เซโลนาวัย 37 ปี หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ Official โอลิมปิกมาร์เซย์ปิดดีลคว้าตัวยูโตะนางาโตโมะแบ็กซ้ายจอมเก๋าชาวญี่ปุ่นแบบฟรีๆเรียบร้อย หลังนักเตะหมดสัญญากับกาลาตาสราย โดยดาวเตะเลือดซามูไรวัย 33 ปี จะได้สวมเสื้อหมายเลข 25 ให้กับ OM เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไค ฮาแวร์ทซ์กองกลางดาวรุ่งคนเก่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมก๊วนเรียบร้อย โดยค่าตัวเบื้องต้น 72 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่สโมสร นอกจากนี้ค่าตัวยังมีออปชั่นบวกเพิ่มอีก 18 ล้านปอนด์โดยขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าใกล้เต็มทีกับการได้ตัวดอนนี่ ฟันเดเบกกองกลางคนเก่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทัพ หลังล่าสุดตัวนักเตะผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายที่ประเทศฮอลแลนด์เรียบร้อย นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งที่จะออกล่าตัวดาโย อูปาเมกาโนเซนเตอร์แบ็กเนื้อหอมอาร์เบไลป์ซิกเป็นรายต่อไป ทันทีที่ปิดดีลคว้าตัวฟานเดอเบกได้สำเร็จ พร้อมกันนั้นปีศาจแดงมีความมุ่งมั่นที่จะทำเงินจากการขายเจสซี่ลินการ์ดและอันเดรียสเปเรล่า2มิดฟิลด์ดาวดังให้ได้โดยเร็วที่สุด ขณะที่เจดอนซานโชปีกดาวรุ่งคนเก่งของบรูเซียดอร์ทมุนด์ยังคงต้องการที่จะย้ายซบปีศาจแดงภายในซัมเมอร์นี้ แต่จะไม่มีการกดดันต้นสังกัดด้วยการขอขึ้นบัญชีย้ายทีม ลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอเงินจำนวน 40 ล้านปอนด์ไปให้วัตฟอร์ดพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวอิสมาอิลาซาปีกความเร็วสูงมาร่วมทีม ซึ่งถือเป็นเรทค่าตัวที่แตนอาละวาดตั้งเอาไว้ ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยินดีพิจารณาขายซาดิโอมาเน่ปีกจอมถล่มประตูชาวเซเนกัลในซัมเมอร์นี้ หากได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 90 ล้านปอนด์โดยพวกเขาได้แจ้งจุดยืนเรื่องนี้ให้กับทางบาร์เซโลนาที่อยากได้ตัวมาเน่รับทราบเรียบร้อย อาร์เซนอลกำลังจะได้ตัวดานี่เซบายอสกองกลางเลือดกระทิงดุของเรอัลมาดริดมาใช้งานภายใต้สัญญายืมตัว1ฤดูกาลอีกรอบ หลังจากที่การเจรจาระหว่าง2สโมสรมีความคืบหน้าไปมาก แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับคาลิดูคูลิบาลีเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของนาโปลีได้เรียบร้อย โดยตอนนี้เหลือแค่2สโมสรคุยเรื่องค่าตัวกัน เอเวอร์ตันมีแนวโน้มที่จะปิดดีลคว้าตัวฮาเมสโรดริเกสกองกลางดาวดังเรอัลมาดริดได้ภายในวันพุธนี้ โดยคาดว่าฮาเมสจะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นกูดิสันพาร์คเป็นเวลา 3 ปี เลสเตอร์ซิตี้มีข่าวคืบหน้าไปมากในการเจรจากับอาตาลันตาเพื่อขอซื้อตัวทิโมธีกัสตานแบ็คขวาทีมชาติเบลเยียมมาเสริมทัพ ซึ่งคาดว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ 25 ล้านยูโร ท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังเจรจาอยู่กับบอร์นมัธเกี่ยวกับเรื่องขอซื้อตัวโจชัวคิงหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์นอกจากนี้ไก่เดือทองยังเล็งอีกหนึ่งกองหน้าเดอะเชอรี่อย่างคัลลัมวิลสันเช่นกัน อีวานราฮิติชกองกลางชาวโครแอตของบาร์เซโลนากำลังจะย้ายกลับไปเล่นให้ต้นสังกัดเก่าอย่างเซบีย่าด้วยสัญญา 3 ปี โดยเตรียมที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมดังแห่งแคว้นอันดาลูเซียในเร็วๆนี้ นอกจากนี้อาร์ตูโร วิดาลกองกลางจอมเก่าชาวชิลีกำลังเจรจาขอยกเลิกสัญญากับบาร์เซโลนาโดยคาดว่าดาวเตะวัย 33 ปีเตรียมตัวไปร่วมงานกับกุนซืออันโตนิโอคอนเต้อีกครั้งที่อินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานกำลังพิจารณาโละคริสเตียนเอริกเซนเพลย์เมคเกอร์เลือดโคนมพ้นทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้เพิ่งคว้าตัวนักเตะมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อ 8 เดือนก่อน ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจ่อปิดดีลคว้าตัวพาทริกชิกกองหน้าเลือดเช็คของ RS โรม่ามาร่วมทีมโดยค่าตัว 27 ล้านยูโรบวกโบนัสเงินจำนวนหนึ่ง ชาลเก้ 04 กำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูฝีมือดีของอาร์เซนอลมาร่วมทีม 5 เอเย่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการฟุตบอลตอนนี้ ไม่ใช่แค่ผู้เล่นผู้จัดการและสโมสรเท่านั้นที่กำหนดธุรกิจในวงการฟุตบอลแต่เอเย่นนักเตะเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญที่อยู่เบื้องหลังในการขับเคลื่อนวงการด้วย โดยเอเย่นนักเตะเหล่านี้บางคนเป็นที่รู้จักมากกว่านักฟุตบอลด้วยซ้ำเกมที่สวยงามที่สุดในโลกไม่ได้จำกัดเพียงผู้เล่นและสโมสรเท่านั้นความสามารถและแรงบันดาลใจจะไม่เพิ่มมากนักหากไม่รู้จักโอกาสและโอกาสไม่ถูกนำมาใช้ในเวลาที่เหมาะสมและนั่นคือจุดที่เอเย่นฟุตบอลเข้ามา เอเย่นต์ฟุตบอลตระหนักถึงความสามารถ และช่วยให้ผู้เล่นที่อายุอย่างน้อย สร้างความสัมพันธ์ในวงการฟุตบอลอาชีพ และยังทำหน้าที่เป็นคนกลางในการย้ายทีม และการเจรจาสัญญา มีเอเย่นต์ฟุตบอลชั้นนำหลายคนที่มีชื่อเป็นที่รู้จักมากกว่านักฟุตบอลบางคน มาดูกัน 5 เอเย่นต์ฟุตบอลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกตอนนี้มีใครบ้าง 1. เปโด เปเรล่า เปโด เปเรล่ามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นหนึ่งในชื่อที่โดดเด่นที่สุดในแวดวงเอเย่นต์ฟุตบอล เขามีลูกค้า high profile มากมาย และเป็นคนกลางในข้อตกลงที่มีรายละเอียดสูงในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเลียนสปอร์ตและมีรายชื่อลูกค้าที่ยอดเยี่ยม ซึ่งรวมถึงลีลอยซาเน่ คาลิดูคูลิบาลี มิราเลมปานิช ลูกาโยวิช และอันเต้เรบิช เป็นต้น พวกเขาได้ออกแบบข้อตกลงจำนวนเงินมหาศาลสำหรับลีลอยซาเน่และมิราเลมปานิชแล้ว เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงให้ความสนใจในคาลิดูคูลิบาลี พวกเขาคาดว่าจะได้รับประโยชน์เพิ่มเติม ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง 2. เคียชูรับเชียน เคียชูรับเชียนวัย 49 ปีเป็นหนึ่งในเอเย่นต์นักเตะที่กระตือรือร้นที่สุดในช่วงปลายปี เขาเป็นนายหน้าซื้อขายที่มีชื่อเสียงมากมายในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมา และมีนักฟุตบอลชั้นนำบางคนเป็นลูกค้า เคียชูรับเชียนและมีเดียสปอร์ตอินเวสเมนต์ลิมิเต็ดของเขาอยู่เบื้องหลังการย้ายของคาร์ลอส เตเวส โดยเริ่มจากเวสต์แฮมไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากนั้นจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปยังแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปัจจุบันชูรับเชียนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสปอร์ตอินเวสเมนต์ UK Limited แต่เพียงผู้เดียว และยังคงมีแข้งที่มีชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป 2-3 คน อย่างฟิลิเป้ คูตินโย เซคิโอ อาเกโร วิลเลียน อันเดรส เปเรล่า และเลวิน คุกซาวา คูตินโยคือการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดของบาร์เซโลนา วิลเลียนเพิ่งย้ายไปอาร์เซนอล และเพิ่งขยายสัญญาของคุกซาวากับเปแอสเช คงไม่ต้องแปลกใจว่าใครได้เงินมหาศาลจากดีลเหล่านี้ 3. มิโน ไรโอลา มิโน ไรโอลาเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นตัวแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลในปัจจุบัน และเมื่อไม่นานมานี้ได้ตกเป็นเป้าจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โกรธแค้นที่มีข่าวย้ายออกจากทีมของป็อกบาอย่างต่อเนื่อง มิโน ไรโอลาได้รับประโยชน์อย่างมากจากการเดินทางค้าแข้งของลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่งของเขา ผู้ชายที่ชื่อสลาตัน อิบราฮิโมวิช จนถึงทุกวันนี้เขายังคงเป็นตัวแทนของบิ๊กเนมรายนี้อยู่ ลูกค้าของมิโน ไรโอลาบางรายได้แก่พอล ป็อกบา เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ มัตไทเดลิก มาโก แวร์ติ จานลุจิ ดอนนารุมา มาริโอ บาโลเตลลี่ เฮนริก มาคิตยาน มาตุยดี้ และสลาตัน อิบราฮิโมวิช 4. โจนาธาน บาร์เน็ต โจนาธาน บาร์เน็ตเป็นผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทสเตลล่าฟุตบอลลิมิเต็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในโลก บาร์เน็ตเป็นตัวแทนของผู้เล่นอายุน้อยและมีแนวโน้มเติบโตในยุโรป เขาเพิ่งมีส่วนการย้ายทีมของเบน ชิเวลจากเลสเตอร์ซิตี้ไปเชลซี แจ็ค กรีลิชคือลูกค้ารายใหญ่อีกคนหนึ่งของเขา ที่กำลังมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์เน็ตยังเป็นตัวแทนของแกเรตเบลที่สร้างรายได้จากค่าคอมมิชชั่นต่างๆ อย่างไม่ต้องสงสัยว่ามากมายขนาดไหน เพราะแข้งชาวเวลถือเป็นขนบลูกหนังของเรอัลมาดริดที่รับรายได้สูงที่สุดลำดับต้นๆของโลกในตอนนี้ ลูกค้ารายใหญ่อื่นของเขาได้แก่ ซาอูล ยีเกส เมสันเมาท์ ลุคชอ มักซิโกเมส จอร์แดนพิกฟอร์ด คิแรนเทียนี รูเบน ลอฟตัสชีก ดีน เฮนเดอร์สัน กิลฟี่ ซิกุสัน และอื่นๆอีกมากมาย 5. จอร์จ เมนเดส บางทีนี่อาจจะเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาตัวแทนนักฟุตบอลก็เป็นได้ จอร์จ เมนเดส จัดการซูเปอร์สตาร์นักฟุตบอลมากมาย เมนเดสเป็นซูเปอร์เอเย่นต์และมีรายชื่อลูกค้าที่เป็นแข้งดังระดับโลก โดยรวมถึงคริสเตียโน โรนัลโด เมนเดสมีชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอล และเขาก็ทำแบบนั้นมาหลายปีแล้ว และมีอิทธิพลในการนำนักเตะโปรตุเกสหลายคนเข้าสู่พรีเมียร์ลีกในช่วงปลายปีเช่นกัน รายชื่อลูกค้าของเขาได้แก่คริสเตียโน โรนัลโด แบร์นาโด ซิลวา เอเดอร์ซอน ฟาบินโญ รูเบน เนเวส เนลสัน เซมาโด อังเคล ดิมาเรีย ฮาเมส โรดริเกส ดิเอโก โชตา ดิเอโก คิสตา เรนาโต ซานเชส และนิโคลัส โอตาเมนดี และแข้งอื่นๆอีกมากมาย จอร์จ เมนเดส ไม่เพียงแต่เป็นเอเย่นที่ร่ำรวยที่สุดในทศวรรษที่ผ่านมา แต่เขายังมี connection ที่ดี และมี option ต่างๆที่ดีกับสโมสรใหญ่ๆในโลก ด้วยเหตุนี้อิทธิพลที่เพิ่มขึ้นมาของเขาทำให้เขามีลูกค้ารายใหญ่มากขึ้น และท้ายที่สุดผู้เล่นของเขาก็จะเป็นนักเตะที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในโลก 100 ล้านปอนด์ up เปิด 5 แข้งค่าตัวมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ พรีเมียร์ลีกไม่มีปัญหาการขาดแคลนผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่มีเพียง 5 คนเท่านั้นที่มีมูลค่าสูงกว่า 100 ล้านปอนด์ มาดูกันใครบ้างนักเตะที่มีค่าตัวมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกหากมีการย้ายทีมตอนนี้ แม้ว่าช่วงเวลาการซื้อขายย้ายทีมเวลานี้ไม่เหมือนที่ผ่านมา เนื่องจากสโมสรต่างๆได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับสภาวะทางการเงินทำให้สโมสรต่างๆต้องระมัดระวังมากขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งแม้การย้ายทีมของเขาเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นจริง แต่มีการประเมินคร่าวๆว่าหากแข้งสตาร์ดังเหล่านี้ย้ายทีม ค่าตัวที่ประเมินในตอนนี้ แต่ละคนจะเป็นเท่าไหร่กันบ้าง และนี่คือ 5 แข้งที่ได้รับการประเมินค่าตัวแล้วสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก 5 เควิน เดอบรอยน์ 108 ล้านปอนด์ มิดฟิลด์จอมเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในยุคนี้ เดอบรอยน์สร้างความแตกต่างให้กับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามาหลายฤดูกาลแล้ว แข้งชาวเบลเยียมเป็นทุกอย่างให้ทีมได้ยามอยู่ในสนาม โดยเควิน เดอบรอยน์ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ในซีซั่นที่ผ่านมา ยิงได้ 13 ประตูและแอสซิสต์อีก 20 จาก 35 นัดในพรีเมียร์ลีก 4 แฮร์รี่ เคน 108 ล้านปอนด์ ตามปกติแล้วหากเอ่ยลิสต์แข้งจอมถล่มประตูของพรีเมียร์ลีกมากที่สุด ชื่อของแฮร์รี่ เคนมักไม่พลาดที่จะมีชื่ออยู่ในลิสต์นี้ ในปี 2019 ถึง 2020 ยังคงทำได้ตามมาตรฐานของเขาเอง กองหน้าสเปอร์ยังคงยิงได้ 18 ประตูจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 29 นัด ในฤดูกาลที่ทีมของเขาจบอันดับที่ 6 ของตาราง ขณะที่ผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยิงได้ถึง 6 ประตูจาก 5 เกม แฮร์รี่เคนทำลายกำแพง 20 ประตูใน 4 ฤดูกาลติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2015 ถึง 2017 ถึง 2018 โดยเขายิงได้ 21 ประตูในปี 2014 ถึง 2015 และตามมาด้วย 25 ประตูในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ด้วยวัย 27 ปีทำให้เขาเป็นหนึ่งในดาวยิงที่อันตรายที่สุดในยุโรป เพราะมีคุณลักษณะทั้งหมดที่โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมของเขาชื่นชมอยู่เสมอ ซึ่งเขาคาดว่าฤดูกาลที่จะถึงนี้เจ้าตัวจะเป็นตัวเอกอีกครั้งอย่างแน่นอน 3. ซาดิโอ มาเน่ 108 ล้านปอนด์ มาเน่เป็นหนึ่งในกองหน้าตัวหลักของลิเวอร์พูลในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยจบฤดูกาล 2019-2020 ด้วยผลงาน 18 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จาก 35 นัดในลีก จัดเป็นหนึ่งแข้งคนสำคัญที่เจอร์เกนคล็อปมีอยู่ในตอนนี้ ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลร่วมกับโรเบโต ฟิมิโนและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จัดเป็น 3 ประสานสุดอันตรายที่สุดของยุโรปชั่วโมงนี้อย่างไม่ต้องสงสัย 2. โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 108 ล้านปอนด์ อีกหนึ่งการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของเจอร์เกนคล็อปโมฮัมเหม็ด ซาลาห์โชว์ผลงานที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง หลังแข้งชาวอียิปต์กลับคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีก ซาลาห์เป็นนักเตะที่คล่องแคล่ว เขาและการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมในบริเวณกรอบเขตโทษ ถือเป็นฝันร้ายสำหรับกองหลังคู่แข่งเป็นอย่างมาก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยิง 19 ประตูและทำ 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 34 นัดในลีกของลิเวอร์พูล 1. ราฮีม สเตอร์ลิง 115.2 ล้านปอนด์ ภายใต้การทำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้น ราฮีม สเตอร์ลิงได้กลายเป็นหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดในยุโรป เขายืนอยู่ทางปีกซ้ายแบบนั้น ทุกครั้งที่เขารับบอลที่ด้านข้างของสนาม กองหลังคู่แข่งก็เริ่มสูญเสียความสงบในทันใด นักเตะชาวอังกฤษสามารถทำประตูได้เหนือกว่า ทั้งสองกองหน้าในทีมของเขาในฤดูกาลนี้ และเป็นดาวซัลโวให้กับซิตี้นับตั้งแต่เขาเข้าร่วมทีมจากลิเวอร์พูลในช่วงฤดูร้อนปี 2015 เขายิงไป 20 ประตูจากการลงสนาม 33 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ สเตอร์ลิงทำได้ 30 ประตู และ 4 แอสซิสต์จาก 50 นัดในทุกรายการในฤดูกาลนี้ นี่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 9 นักเตะที่เคยยิงได้ทั้งในพรีเมียร์ลีก กัลโช่ เซเรีย อา บุนเดสลีกา และลาลีกา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับนักฟุตบอลที่จะได้ลงเล่นในลีกใหญ่ๆของยุโรปอย่างพรีเมียร์ลีก กัลโช่ เซเรีย อา บุนเดสลีกา หรือลาลีกา แต่สำหรับนักเตะ 9 คนต่อไปนี้ นอกจากจะสามารถลงเล่นครบทั้ง 4 ลีกแล้ว พวกเขาเองก็ยังสามารถทำประตูได้ครบทุกที่อีกต่างหาก 1. ฟิลิเป้ คูตินโญ ยิงให้กับเอสปันยอน อินเตอร์มิลาน ลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา และบาเยิร์นมิวนิก คูตินโญแข้งบาร์เซโลนามีความสุขที่สุดในฤดูกาลนี้ หลังจากย้ายมาเล่นให้บาเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัว และยังมีส่วนร่วมในการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย 2. เควิน ปรินซ์บัวเต็ง ยิงให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน พอร์ตสมัธ เอซีมิลาน ชาลเก้ 04 ลาสพาลมาส ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ซาสซูโอโล และฟิออเรนติน่า ถือได้ว่าเป็นจอมพเนจรอีกคนหนึ่งสำหรับเควิน ปรินซ์บัวเต็ง ที่ได้ลงเล่นให้กับถึง 12 สโมสรใน4ลีกใหญ่ และในตอนนี้ก็ยังคงค้าแข้งอยู่กับลีกตุรกีอย่างเบซิกตัส 3. โอบาเฟมี มาตินส์ ยิงให้กับอินเตอร์มิลาน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด วอล์ฟบวก และเลบันเต้ แฟนบอลหลายคนน่าจะจดจำแข้งทีมชาติไนจีเรียรายนี้ได้เป็นอย่างดี กับการมีความรวดเร็วปานสายฟ้า และท่าตีลังกาตอนทำประตูได้ มาตินนอกจากจะเล่นใน4ลีกใหญ่ยุโรปแล้ว เขายังกล้าที่จะไปผจญภัยกับทีมทั้งในรัสเซีย สหรัฐอเมริกา และปัจจุบันกับลีกจีนด้วย 4 โบยานเกกิช ยิงให้กับบาร์เซโลนา โรม่า เอซีมิลาน สโต๊กซิตี้ และไมนซ์จากดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในอะคาเดมี่ลามาเซียของบาร์เซโลนา แต่กลับไม่สามารถแบกรับกับฉายานิวเมสซี่ได้ จึงทำให้เขาต้องพเนจรไปเรื่อยๆ และกลายเป็นแข้งที่ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนักในตอนนี้ 5 โจนาธาน เดอกุสมัน ยิงให้กับมายอร์กา สวอนซีซิตี้ นาโปลี คาปีเอฟซี คีเอโวเวโรนา และไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต กองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ลงเล่นให้กับ 2 สโมสรในลาลิกา 3 สโมสรในเซเรีย พร้อมยังเคยมาอยู่กับสวอนซีซิตี้ถึง 2 ปี ก่อนที่ปัจจุบันจะย้ายมาบุนเดสลีกากับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 6 ฟลอริน ราดูโชยู ยิงให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เอสปันยอน สตุตการ์ด บารี เวโรนา เบรชชา และเอซีมิลาน ราดูโชยูเคยถูกโหวตให้เป็นกองหน้ายอดแย่ตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกในอันดับที่ 14 จากสื่ออย่างเดลิเมล แต่ก็มีหลายทีมที่ลองดึงเขาไปใช้งานเสมอ ซึ่งแม้จะอยู่กับทีมไหนได้ไม่ค่อยนาน หากอดีตหัวหอกทีมชาติโรมาเนียก็ยิงได้กับทุกทีมที่ไป รวมถึงยังเคยทำประตูในลีกเอิงกับโมนาโกได้ด้วย 7 ปีแอร์โวเม่ยิงให้กับฟูแล่ม เอสปันยอน แวร์เดอร์เบรเมน โบโลญญา และเบรชชา โวเม่เป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่แม้จะไม่ได้ยิงประตูมากมาย แต่ก็สามารถทำประตูให้เกือบทุกสโมสรที่ไปค้าแข่งด้วย 8 ยอนดาวโทมัสสัน ยิงให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด บียาเรอัล สตุตการ์ด และเอซีมิลาน โทมัสสันเคยค้าแข่งกับนิวคาสเซิลแต่ไม่ปังนักก่อนจะไปประสบความสำเร็จกับเอซีมิลานในชุดที่ได้ทั้งแชมป์เซเรียโคปาอิตาลี และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จากนั้นเจ้าตัวจึงมีโอกาสได้ไปเล่นทั้งในบุนเดสลีกาและลาลีกา 9 จอร์จี้โปเปสคู ยิงให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ บาร์เซโลนา ฮันโนเวอร์ และเลเช่ ตำนานนักเตะทีมชาติโรมาเนียเล่นในตำแหน่งสวิปเปอร์ แต่เขาเองก็มี skill ในเกมรุกที่ยอดเยี่ยม จนสามารถทำประตูได้บ่อยครั้งนั่นเอง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ